<laughs> สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีจากฮอกไกโดนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองอาบาชิริค่ะ ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนตะวันออกนะคะของฮอกไกโดนั่นเองค่ะ ทางด้านเหนือนะคะ ซึ่งวิวด้านหลังนี้นะคะ นี่สวยมากเลยให้ดู สวัสดีค่ะ อาคิมาสตะ <laughs> ฮัลโหล วันนี้เรามาเที่ยวฮอกไกโดกันนะคะ อยู่ที่เมืองอาบาชิริค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เราได้ไปชมพิพิธภัณฑ์คุกนะคะ คุกที่ขังนักโทษนั่นแหละนะคะ ลงรูปอาหารนักโทษไปเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้ดูลองเข้าไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ ในช่วงบ่ายเราก็มาอยู่กันที่ ryuhyokan ค่ะ นะคะ ryuhyokan เนี่ย ตัวริวเฮียวเนี่ย มันก็จะเขียนด้วยตัวคันจิที่แปลว่าไหลนะคะ เฮียวก็น้ำแข็ง แล้วก็คังก็คือเป็นสถานที่ค่ะ เป็นโรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นสถานที่เราจะมาดู น้ำแข็งที่มันไหลนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า drift ice ですね drift ice นะคะ เดี๋ยวยังไงข้อมูลละเอียดละเอียดเดี๋ยวเราถามสาวสวยที่เป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่กันแล้วกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวรอบๆก่อนนะคะ สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นวิวจากที่ชมวิวนะคะ มองจากด้านบนไปนี่ เห็นไหมคะ เห็นภูเขาน้ำแข็งตรงนู้นด้วย แล้วก็จะเป็นอ่าวเข้ามานี่ สวยมากเลย แล้วก็เมื่อไปจนถึงตรงสุดขอบฟ้านู่นทุกคนเห็นไหมคะ ระหว่างน้ำทะเลกับท้องฟ้ามันมีอะไรบางอย่างขาวๆกั้นอยู่ อันนั้นล่ะค่ะ มันคือ ryuhyo ค่ะ หรือว่าน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในทะเลนั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้มั่ง วิวฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ วิวสวยและหนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะประมาณเลขตัวเดียวติดลบนะคะ ประมาณ0หรือ1อะไรอย่างนี้แหละค่ะ เห็นเขาบอกว่าโชคดีมากเลยนะคะ วันนี้ที่มาแล้วเห็นเจ้าน้ำแข็งลอยทะเลมันไม่ให้เห็นเนี่ย เพราะบางทีเขาก็ลอยไปตรงอื่นแล้วไง ก็คือมันจะมีลอยในช่วงกุมภาใช่ป่ะ แล้วมีนานี่มันก็จะแบบเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้โชคดีมากที่เห็นนะคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาถามข้อมูลจากสาวสวยกันดีกว่าお願いしますご案内。お二人とも入りますか？ <laughs> ค่ะ
はい。
はい、こんにちは。
すごい。こんにちは。
今ライブ中です。
はい。
今114人が見てます。
ああ、どうもありがとうございます。
<laughs> นะคะก็เป็นทากาดะซังเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะคะ
はい。
จะมาอธิบายให้เราเข้าใจว่าเรียวเฮียวนี่มันคือยังไงนะคะはい、ちょっと流氷について簡単にご説明お願いします。
はい。はい。流氷というのは
うん。うん。
海氷、海が凍った氷です。
はい。うん。
はい。
อ๋อ มันก็คือน้ำแข็งอะค่ะ ที่น้ำทะเลมันแข็งจนเป็นน้ำแข็งขึ้นมาแล้วมันก็จะลอยอยู่เหนือทะเลอะค่ะ
で、アムール川から流れてくるものと、あと、オホーツク海の
อืม
海水が凍ったものがあります。
โฮซุกุไก
うん、オホーツク海、この海。うん、はい。
โฮอ๋อ ก็เนี่ยค่ะ มันจะลอยมาจากทะเลตรงนี้นี่แหละโฮซุกุไกกะละอืม
うん、そうです。オホーツク海からです。
จาก日本の海からですね。
はい、日本、そうです。
อืม
うん。
ก็เป็นจากทะเลฝั่งญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ
はい。
で、いつ頃まで見れますかね？
はい。
うん。うん。
流氷は、生き物のようなものなので、
おお。
そうなんです。いつまでって具体的には言えないんですけれども、去年は流氷終日が3月21日でした。
はい。21 日อ๋อเขาบอกว่าเจ้าเรียวเฮียวเนี่ยค่ะมันก็คือเหมือนกับสิ่งมีชีวิตนั่นแหละคือเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะมาหรือจะไปเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าของปีที่แล้วเนี่ยวันที่มันสร้างกระสือนิจุอิจินิจิ
21 日。はい。1 日です。
が
はい。が、去年は。
よくよく見えた
うん、3月21日まで流氷が見れた。
までอ่า
でもそれ以降はもう見えなかった。
โอ้
はい。
ปีที่แล้วนะคะวันสุดท้ายที่เราเห็นเรียวเฮียวเนี่ยคือวันที่21มีนาคม
そうですね。はい。
今年はどうなんでしょうね
今年はそうですね。まだ流氷見えますので、
แต่ปีนี้ยังเห็นอยู่
もう少し。はい。
นะคะ
うん。
จะちょっと近くまでお願いします。ちょっと制服見せてください。
はい。あ、制服、はい。
ชุดเครื่องแบบเขาน่ารักมากเลยนะคะ ให้ดูดิเป็นริบบิ้นใช่ไหมคะ แล้วตรงกระโปรงเนี่ยจะมี detail นะคะเนี่ยโกโก
はい。
氷をイメージして
そうです。
นะคะ ชุดกระโปรงก็จะเป็น image ของน้ำแข็งนะคะ น่ารักมากเข้ากับวิวเลยใช่ไหมคะ
はい。
はいじゃあお願いします。
はい。
向こう
はい。正面が。
はいเดี๋ยวดูวิวตรงนู้นก็จะมีเรือที่แล่นอยู่ตรงกลางหนึ่งลำนะคะ เป็นเรือที่ชื่อว่าออโรรานั่นเองค่ะ
オーロラは、南極観測船
อืม
と同じような船です。
อ๋อเป็นเรือประเภทเดียวกับที่แล่นอยู่ที่ขั้วโลกใต้ค่ะอืม
うん。そうです。で、中に100トンの海水を詰め込んで、その
100トン
100トンで、それで重みで氷を割ります。
อืม โอ้ก็คือโอโมสะ
重さ、そうです。100トンの海水を、はい、入れます。
โอ้ ก็นะคะความหนักของมันจุน้ำหนักน่าจะจุน้ำหนักได้ประมาณ100 ตันนะคะเพื่อให้มันมีความหนักแล้วสามารถแล่นไปได้อื
はい。
ม ね、乗れますよね、今でも。
はい、今でも乗れます。
ตอนนี้ก็ยังสามารถขึ้นได้อยู่นะคะで、いつまで乗れそうですか？
うん。もう4月の今年は3日まで運行予定です。
4 月の3 日
3 日、はい。
นะคะ ก็จะเปิดให้ขึ้นได้จนถึงวันที่ 3 เมษายนนั่นเองนะคะ
はい。
ทีนี้
はい。
流氷がなくなったら高田さんはどうしますか？
<laughs> 流氷がなくなったら、
<laughs> うん。
でも中は一年中流氷触れますので、
うん。はい。โอ้ 触れる。
そうなんですよ。はい、触れます。
โอ้ 高田さんบอกว่าก็ถ้าช่วงไม่มีน้ำแข็งอ่ะก็ไม่ได้ว่างงานหรอกค่ะเขายังมีงานให้ทำอยู่ เพราะว่าศูนย์อันเนี้ยค่ะก็ยังเปิดทั้งปีใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเรียวเฮียวมีน้ำแข็งจำลองให้แบบว่ามาสามารถมาสัมผัสได้ด้วยนะคะอืม
うん。
で、
はい。
多分年末来
はい。
てみたいという人がいたらいつから来れますかね？
うん。はい。あ、年中営業してます。
えー、そうなんですか。
うん。はい。年中無休です。
โอ้ซึ่งที่นี่ก็จะเปิดตลอดทั้งปีเลยนะคะでも流氷は何月からですかね？
流氷も、まあ、ここでは年中見れるんですけど、この外で海に来るのはだいたい1月、
うんうんはいうん
まあだいたい今年は31日くらいに流氷来ました。
うんあ、だいたい2ヶ月ぐらい。
そうです、31 日からだいたい3月くらいまで見れることもあります。
うんอ๋อค่ะ นั่นแหละก็จะดูได้ตั้งแต่ต้นปลายเดือนมกราคมนะคะจนถึงประมาณเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะช่วงประมาณ2 เดือนนะคะ
はい。はい。
แน่いいですねここ。
そうですね。はい。
<laughs> あとでここ今日結構晴れてるし。
はい。
うん。
そう、これがオホーツクブルーって言われてます。
ホースク
オホーツクブルー。
ホースクブルール
うん、オホーツク。海のような色をしているので、この色もオホーツクブルー。
โอホースクブルールอ๋อก็สีฟ้าสีน้ำเงินแบบท้องฟ้าเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าโฮสกุบลู
オホーツク。
โฮสกุบลู
オホーツク。
โอ้โห
オホーツク。
โอโฮสกุบลู
オホーツクブルー。
<laughs> ใครลองออกเสียงพร้อมกันนะคะโอโฮสกุ
そう、ブルー。
โอโฮสกุบลูนะคะเป็นสีฟ้าที่เหมือนกับน้ำทะเลนั่นเองค่ะคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีน้ำแข็งตรงนี้นะมันก็จะเหมือนเป็นผืนเดียวกันไปเลยเนาะแต่พอมีน้ำแข็งปุ๊บมันก็จะมีตัดเป็นขอบฟ้านิดนึงนะคะอืม
はい。はい。
はい。あとは中でこれで案内できますかね。
あとは、はい、中で、はい、ご案内します。
うん。โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราให้เขาพาเข้าไปดูข้างในด้วยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนじゃあまずちょっと記念撮影したいですのでちょっと持ってってもらえますか？
はい。はい。はい。
写真撮ってほしいので一緒に。
はい。
<laughs>
はい。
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 はい、どうもありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
ป่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างล่างไปดูที่อุ่นๆกันนะคะ หวัดดีทุก คนหน่อยสิ เฮ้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  ป่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันต่อนะคะ
はい。すごい、ずっと入ってるんですね。
อืม อืม
<laughs> はい。
なんか電池なくなっちゃった。
<laughs>
動画撮ってたら。
階段はいこちらเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะคะここ入場料いくらですか
750円。
อ๋อ
大人。
ค่ะก็ค่าเข้าชมที่นี่นะคะ750เยนค่ะ ราคาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ
網走湖と能取湖、
โอ้
湖2つ。
จากมุมนี้นะคะเราสามารถมองเห็นทะเลสาบถึง2อัน สองที่เลยอาบาชิริโกโต
能取湖、
โทโรโกะ
能取
โนโทโรโกะ
能取湖。
โนโทโรโกะ ค่ะก็เป็นทะเลสาบอาบาชิริกับโนโทโระค่ะ สวยเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยค่ะ ลงข้างล่างกัน ให้กี่มาโชว์ สวยมากเลย วันนี้ค่อนข้างอุ่นกว่าเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้แบบว่าติดลบลบลบไปถึง-10เลยอะ วันนี้นี่คือยังถือว่ายังอุ่น-1 -2อะไรอย่างเงี้ย
レストラン行きます？
ให้ อันนี้เดี๋ยวไปดูในโซนภัตตาคารของที่นี่กันดู มีเบียร์สีฟ้าด้วยอ่ะ เอาไว้น้ำมาเบียร์ อาบาชิริบีร์สีฟ้านะคะ โอ้เฮ้ยแกงกะหรี่ไทยอ่ะแต่ใส่ปูซูวายกานิด้วยอ่ะดูดิ เขาเขียนเลยนะว่าเป็นไทยฟูคาเรอ่ะ เจ๋ง แกงกะหรี่ปูนะคะ 1,380 เยน โหบรรยากาศดีอ่ะ お願いします
こんにちは。オーナーです。
はい、じゃあ名刺交換しましょう。
オーナーです。あ、これ昨日までやってたの。すっごい楽しい。
レストランのオーナーさんですか？
はい、そうです。
はい。
これ絶景スライダー、昨日までやってて、すっごい楽しかったの。
โอ้ โอ้ยเขาเปิดให้เล่นจนถึงเมื่อวานนี้ค่ะเป็นสไลเดอร์หิมะนะคะแต่วันนี้หมดแล้วนะคะ
そうなの、乗ってもらいたかった。
はい。よろしくお願いします。
お願いします。今ライブ
はい。
してます。
あ、ありがとうございます。モデルさんみたいですね。 <laughs> はい。
人気の、人気の。
はい。はい。
はい。
あ、そうなんですね。はい。ありがとうございます。
いえ。ありがとうございます。
すごい。あ、今日は滑れないんだもんね。
今日も昨日で終わっちゃったの。
ねえ。
そうですよね。
これ今貼ってあったから慌てて取ってきた。
はい。ああ、そうですか。はい。残念です。また、ぜひやってる機会にいらしてください。
この食器とかも全部刑務所の受刑者が流氷のイメージ。
โอ้ โอ้ยสุดยอดเลย
雪とか。
เห็นไหมคะจานเหล่านี้นะคะ เป็นผลงาน handmade นะคะ ของผู้คุมขังในคุกอาบาชิริอะค่ะ เขาให้นักโทษเนี่ยฝึกทำเป็นงานฝีมือนะคะ ซึ่งลวดลายต่างๆเนี่ยได้ image มาจากน้ำแข็งนั่นเองค่ะ น้ำแข็งลอยน้ำที่อาบาชิริเนี่ยค่ะ
流氷ドラフトという青いビールを飲んでます。お客様に。
อุ๊ย <laughs> ไม่กล้าถ่าย <laughs> คิเดดูดิคะสวยมากเลย เป็นฝีมือของนักโทษนะคะ พัฒนาฝีมือได้ดีขนาดนี้เลยนะเนี่ยใช่สวัสดีค่ะ มาแพงไหมคะ ก็ราคาก็คงเป็นราคาญี่ปุ่นทั่วไปนี่แหละค่ะ คงไม่ได้แพงกว่าที่อื่นหรอก แต่ถ้าเกิดเทียบกับค่าครองชีพของไทยอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะก็วิวสวยมากเลยนะคะ นี่ในร้านอาหารนะคะ อยากจะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันมีที่เที่ยวทุกที่เลย มันไม่ใช่ว่าแบบว่าเรามาทีนึงแล้วเบื่อแล้วอะไรเงี้ย แต่คือทุกที่ทุกจังหวัดที่ไปมันมีเอกลักษณ์ของมัน อาหารสถานที่ท่องเที่ยวเขาแบบมีจุดยืนของเขาอะแล้วแบบผู้คนเขาจะรักบ้านเกิดมากเลย ดังนั้นแบบไปที่ไหนก็จะได้เห็นเสน่ห์ของที่นั่นค่ะ ไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ อืม
地元の食材使った
ให้
こういう美味しいものがいっぱい。
นั่นในโชกะเขาจะแนะนำโอ้
お野菜。
ว้าว
うん。
食べますかアイス
アイス、
アイス
アイスは下。
明日ですか。ここで食べますかね。
うん。
นะคะ เดี๋ยวเราไปทานไอศครีมกันข้างล่างนะคะ
おいしいですから。
はい。
はい。
じゃあこれでいいかな。 <laughs> ちょっと、
クリオネとか、またさっきの下のところ。
ああ、
ちょっとだけ
写真だけお願いします。はい。
はい。
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันต่อนะคะ ありがとうございました
ありがとうございます。ありがとうございます。
แหมแสงสวยจังเลยอะร้านก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น1,600 เยนไหมบางทีก็ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงก็มี ไม่ถึง1,000 เยนก็มีค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะไปร้านราคาเท่าไหนนะคะ มีหลายเลือกหลายแบบให้เลือก
すごい。
階段ですか
はい。
はいเดี๋ยวเราเดินลงบันไดกันนะคะ
考察。
อ่ะให้ดูวิวว้าสวยอีกแล้ว
雪だるま。巨大雪だるま。
นี่ มีตุ๊กตาหิมะตัวเบ้อเริ่มอยู่ข้างล่างด้วยはい行きましょうโอ้แสงสวยมากอ่ะ光が綺麗ですข้างนอกนี่ก็หิมะหนาเป็นชั้นๆเลยนะคะเป็นเรื่องปกติของที่นี่ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวเกี่ยวกับเมืองนี้แถวฮอกไกโดอะไรอย่างนี้นี่ถามได้นะอยู่กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ここは風景の美術館というコンセプトなので。
โอ้นี่ก็จะเป็นจุดแสดงภาพวิวต่างๆของที่นี่นะคะสวยมากเรียกได้ว่าดูได้ทุกฤดูเลยนะคะไล่มาจากนี่หนาวหนาวใช่ไหมหนาวนี่หนาวร้อนผลิเอ้ยหนาวผลิร้อนร่วงเที่ยวได้ทุกฤดูไปต่อให้
先にここ行っちゃいましょう。
はい
ここ撮影ですよ。ソフトクリームを。
カフェソフトクリーム
はい。お願いします。
リวเฮียวソフトクリームねこれเป็น soft cream เรียวเฮียวนะคะ soft cream น้ำแข็งลอยน้ำนั่นเองราคา300เยนนะคะเฮ้ยเป็นรสเกลือคาราเมลค่ะあいいんですかはい
これ。
わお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 あ、じゃあお願いします。ちょっと写真撮ってもらいます。やった。あ、そうだ、バッグあれがいいんじゃないですか。
あそこがいいです。
はいはい。
あ、いいね、これ。
うん。
横近いかな。タイミングしてる。かわいい。
じゃあ手だけで
手だけ。
お願いします。おー、いいじゃない
いいじゃない。
ね。
いい。
เอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวจะรับประทานโชว์ทุกคนแล้วนะคะ เป็นรสเกลือคาราเมลนะคะ
今持ってきますからね。
จะกินแล้วนะ จะกินแล้วนะいい食べていいですか？じゃあそろそろ食べますね。
いけちゃう。
うー
美味しいですか？
おいしい
美味しい顔ください。美味しい。
おいしいおいしいอร่อยมากๆค่ะ
อร่อย
อ๋อตรงสีฟ้าๆนี่มันจะเป็นเม็ดเกลือนะคะจะให้ความรู้สึกเค็มๆนิดนึงแต่ว่าตรงตัวนมนี่เข้มข้นมากเลยค่ะอร่อย300 เยนโอเค อืมありがとうございます <laughs> แหมทุกคนได้ไอติมแล้วเชียวเซียですよね食べて食べて食べて美味しい顔見せて
美味しい。
ねえあ、塩がなくないあ、こっち
あります。
นี่เกลืออยู่ฝั่งนี้นะคะเห็นนะนี่อร่อยนะคะよく食べてますか
あ、よく食べてます。
คุณทากาดะก็ทานบ่อยๆนะคะเอาวันนี้ก็เพิ่งทานด้วยค่ะนี่โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานไอติมก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาแนะนำที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะอ๋อ名前聞かれたんですけどちょっと自己紹介お願いしますงั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันให้
<laughs> 今日も食べました。
野中ひろみです。ひろみです。
<laughs> ค่ะคุณโนนากะฮิโรมินะคะให้
遠藤まゆかです。
ค่ะคุณเอนโดมายุกะค่ะก็อยู่กับเราทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวยังไงจะไลฟ์ให้ชมสาวๆกันอีกนะคะงั้นโอเคบ๊ายบายนะไปแล้วนะจ้าいただきます。